โรงเรียนบ้านโพนสวาง ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 บ้านโพนสวาง ตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ประมาณ 11 ไร่ ผู้อำนวยการนายวิวัฒน์ ชูจิต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน จำนวนนักเรียน ระดับประถมวัยจำนวน 21 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 78 คน รวมทั้งสิ้น 99 คน ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการดำเนินการทั้งหมด 6 ห้อง มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทั้งหมด คือ 6 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนได้ดำเนินการตามกลยุทธ์กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งมีองค์ประกอบ 4 ด้านดังนี้ 1. มีแหล่งเรียนรู้ 2. ดูแลช่วยเหลือ 3. เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม 4. สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม โรงเรียนบ้านโพนสวางได้จัดกิจกรรมมอบใบเกียรติบัตร ประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นประจำปีการศึกษา 2566 ตัวอย่างเกียรติบัตร มีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยจัดทำประกาศโรงเรียนปลอดบุหรี่ และการประกาศนโยบายต่อนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและชุมชน สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านโพนสวาง ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยครูประจำชั้นได้คัดกรองนักเรียน และจัดทำแบบรายงานสภาพการใช้ยาเสพติดในห้องเรียน มีการประเมินจุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียนทุกคน การสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนเพื่อหาสารเสพติดปีการศึกษา 2566 มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบคาเต มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ตัวอย่างหนังสือส่งต่อนักเรียนเข้าบำบัดการรักษา สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 3. มีการรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์หรือช่องทางเพจฟอร์มออนไลน์ต่างๆ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานดูแลตู้แดงเสมารักษ์ มีบันทึกรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีรายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนกำหนดนโยบายในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร มีการกำหนดวิสัยทัศน์ มีโครงการสถานศึกษาสีขาว มีคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีห้องปฏิบัติกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว มีขั้นตอนการดำเนินงาน มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาส โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลบ้านหนองแวง และเทศบาลตำบลหนองแวงใต้ และโรงเรียนที่ทำการประเมินระดับเงิน หรือระดับทองจำนวน 3 โรงเรียน มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามโครงการ มีการรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 6 ห้องเรียน และคิดเป็น100%ที่ได้รับห้องเรียน สีขาวไว้ดีเด่น โครงสร้างกิจกรรมห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงสร้างกิจกรรมห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงสร้างกิจกรรมห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงสร้างกิจกรรมห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงสร้างกิจกรรมห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงสร้างกิจกรรมห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาพสมุดบันทึกการปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงงานห้องเรียนสีขาวแต่ละระดับชั้น เกียรติบัตรโรงเรียน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้กระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสว่างโมเดล โดยมีขั้นตอนดังนี้ S Start ขั้นเริ่มวางแผนดำเนินกิจกรรม A Act ขั้นปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ W W ขั้นประเมินผลดำเนินงาน
A
Analysis วิเคราะห์ผลการดำเนินงาน
N
Notice นำเสนอผลการดำเนินงาน
G
Goal ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ รายงานผลการดำเนินงานการสร้างและพัฒนาเครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับโรงเรียนต้นแบบระดับทองจำนวน 3 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านคูสะคาม โรงเรียนบ้านหนองเหมือดเมี่ยง และโรงเรียนบ้านจำปาดง ผลที่เกิดกับนักเรียน 1. นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้แนวทางในการเฝ้าระวัง ป้องกันปัญหายาเสพติดแบบมีส่วนร่วม และได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษา 2. นักเรียนได้ใช้ความรู้ทั้งในและนอกหลักสูตร กระบวนการกลุ่ม กระบวนการทางสังคม ในการแก้ไขปัญหา และการจัดทำโครงงาน 3. นักเรียนปฏิบัติหน้าที่ตามความสามารถของตนได้เต็มที่ มีแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ และมีความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์ เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามธรรมชาติและราบรื่นต่อไป การดำเนินงานจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีห้องศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งเรียนรู้ภายในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์การเรียนรู้ การเผยแพร่ผลงาน โรงเรียนบ้านโพนสวาง ขอขอบคุณครับ